สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เช้าวันที่สิบสามครับเริ่มลงงาน ช่วงเช้าเช้าก็จะวุ่นวายอย่างนี้แหละครับเนี่ย รถเต็มเลย ตอนนี้แมคโครลงไปในบ่อแล้วก็ นี่รอย รอยเติมน้ำเนี่ยครับยาวเหยียดเหลือซอสยังไม่ลงครับ ของรถเสียวัดซุปเปอร์เอ็กยังไม่ลง ไป ได้เที่ยวนึงแล้วบ่ นี่ครับได้ไปเที่ยวนึงแล้วก้อนมูเลยเนี่ย จวดจวดพี่น้องจวด พุ่นครับอยู่พุ่น ล็อกกี้ก็ได้เที่ยวนึงน้องนนท์ก็ได้เที่ยวนึงทีมงานโทษนึงได้เที่ยวนึงหมดทุกคนแล้วครับ
เรื่องเล็กเนี่ย
อ๋อเล็กสจวดค่าเติมเติมน้ำมันในนี่อยู่ ค่าเติมน้ำมันไฮดรอลิก
เขาเติมอยู่นี่ป่ะ
เออ ไอ้หาปัจจัยเลื่อนให้ได้แล้วเด้
เอาเอาน้ำไผ่
ไอ้รถไถรถไถ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเบิ่งว่า เจาะทางลงไหมครับเมื่อวานนี่ ทางมันชันโบดครับ ไอ้ผู้เฒ่ามันขึ้นกันบ่ไหวนะครับ นี่นี่นะผู้เฒ่านี่ สี่หาขั้นครับผู้เฒ่าขึ้นบ่ไหว ผู้เฒ่าบอกว่าโอ้ยเฮ็ดทางให้พ่อใหญ่ไหมแน่ ขึ้นบ่ไหวว่าซั่นว่า เช้ามานี่ก็เลย จัด เฮ็ดทางก่อนครับ ก่อนสิ แล่นกัน ล็อกกี้ก็ได้เที่ยวนึงแล้วว่าหั่นนี่ เสียออดเสียออด ครับ บรรยากาศเศร้าๆครับบรรยากาศช่วงเช้า ครับไปแล้วครับ ครับผม เรายืนถ่ายอยู่พุ่นเลย <laughs> ไปเมื่อกี้โอ้ ว่ามาแต่เช้าแล้วครับมาแล้วมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งพุ่นว่ะ <laughs> เออว่าไงวันนี้เรามาว่านี่นะ ก็เลยบอกเดี๋ยวมาพี่พี่ให้ครับก็เลยว่า ครับรถไถแต่งทางครับ เอาดินแห้งลงไปปูครับก็สั่น บ่ได้ยุบ ครับลงไปหลายอยู่ได้พี่
เพราะว่าทางนี้มันติดตัดขาดแล้วเด้
ครับฮะ
ตรงนี้บ่ได้น้ำมันบ่หมด
เขาตัดไปนี่เห็นบ่ ไอ้ไอ้คู่เก่าเขาเจ้าเห็นบ่น่ะ อ๋อ
จะได้ซ้ำนี้แล้วนะ
เนี่ยมันลงลงบักหลายเลย
มันก็จะได้ซ้ำ
เพิ่นเพิ่นสูบสอดแจ้งเลยเด้มื้อเช้านี่ สูบจนฮอด สูบจนฮอดบ่แม่นเจ็ดโมงเพิ่นดับเครื่อง
ขึ้นนี่กันนะเสร็จแล้ว
ครับ
ว่าน้ำมันเหลือบ่ได้
อืมโอ้นี่แค่เวิ้งนี่เนาะ พื้นเก่ามันลึกส่ำใดพี่ ตรงนี้ โอ้ประมาณเมตรกว่า
นี่มันเรื่องของตู้
อ๋อ จะลงมาใส่ดินกันครับ ลงมือ นี่แหละครับ รถทำทางเอา เอ็ม หกพัน หกศูนย์สี่ศูนย์ครับ อ่าน้องมะนาวมา มะนาวดัมซิ่ง ต้องไปใส่ดิ เลี้ยงในบ่อได้เลยครับ โอ้ได้เป็นสิบหมดแล้วเนี่ยรถจอดนี่ในบ่อ มาแล้ว โก้สะเทือนทุ่ง เสียโก้ครับเสียโก้ เอ้ยอย่างหลังคืออ่อนๆวะ โอ้โก้ เออ เออ อย่างหลังคืออ่อนเนี่ยอย่างหลังคืออ่อนเนี่ยอย่างหลังเส้นนี้คืออ่อนแท้ อย่างหลังเส้นนี้มันอ่อน เออ อ่อนนี่ลีเนี่ยอย่างอย่างเส้นนี้ ไปแล้วครับสายลั่นครับสายลั่น ไปอีกขั้นหนึ่งครับสายลั่น บักทิศบักทิศ เหลือไอ้ทิศเรา ตอนนี้อยู่ในบ่อกับหาขั้นแล้วครับ อืม เหยียบลุงเหยียบเหยียบเหยียบ แอะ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 จังจังสี่ตำรวจมาจับได้ครับควันนี่ควันขาวควันขาว แอะแอะหัวสั่นดึนๆไปเลยบน อ่ามามาน้องนนท์มา ลงไปเซลลงไป เสียดซ้อนสองไปเลย ทอทงฮานามิ ครับ ยืนยังเซ ซื้อเกาหลีเพิ่น ยืนยังเซ ทอทงฮานามิ มาครับ เดี๋ยวเบิงบักทิศบักทิศ ไอทิศเรา เบิงไอทิศเราก็เดี๋ยวไปเอารถมาใส่ดินแล้วครับลงบอ บรรยากาศ ยามเช้าๆครับ ตอนนี้แปดโมงครึ่ง เมื่อเช้าบ่ได้รีวิว เอ่ออากาศดีมากเมื่อเช้านี้ ลั่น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  ขึ้นแบบเนิบๆครับ ไปเข้าไปเอารถมาใส่ดิน รถเพิ่นมาแล้ว โอ้ควนจุกตูดเลย เอาเย็บเย็บเย็บว่าไงเย็บ นี่เดิมๆครับบ่ได้วนทงวนทออย่าง ไก่ย่าง ไก่ย่างจะไก่ย่าง <coughs> โอ้ ควนเจ้าคือคักเลย อ่าขึ้นขึ้นน้องนนท์ขึ้นเย็บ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  ลั่นลั่นครับลั่นลั่น รั่นรั่นลั่นแปดแปด นี่ก็ จานออดดักใส่รถเชียบอย ทอท่งเขา หาซูเปอร์เอ็กเอ็ม สำหรับ เอฟ ซี ท่านใด ที่เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ให้ในเด้อครับเด้อ